สวัสดีครับ จากเพจ 39 Custom นะครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ SR400 ปี 1992 นะครับ ทรง Tracker นะครับ วันนี้ มาดูโดยรวมกันนะครับ คันนี้ทำสำหรับคน งบน้อยนะครับ ไม่ถึง 50,000 ก็ ลูกเพจก็ถามกันมานะครับว่า พอจะมีรถ ราคาไม่ถึง 50,000 หรือเปล่านะครับ จัดให้เลยนะครับ สรรพสามิตแท้ มาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ครับ ขอบนะครับอลูโต Racing Boy นะครับสีชานะครับ อันนี้แล้วก็ยาง Michelin ครับ ก็ดอกยังเหลืออยู่นะครับ บังโคลนหน้าอลูแต่งนะครับ หนาๆเลย ยางหุ้มโช้คไม่ขาดนะครับนี่ ไฟหน้านะครับทรง Tracker LED นะครับ คันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้ติดโชว์ไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าจะใส่ต้องใส่สวิตช์นะครับเพราะสวิตช์เสียนะครับ ก็ไมค์มีไมค์ วัดความเร็วให้นะครับ ความเร็วแต่ง ไมค์ขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เป็น ประกับคันเร่งแต่งนะครับ ก็ตัว มือเบรกนะครับ มีมือคลัตช์จะหักปลายตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็ ขายราคาตามสภาพนะครับตอนนี้ถังนะครับ ถังก็ตีสัก 80% ครับ มีรอยตามการใช้งานนะครับตอนนี้ ไม่บุกน่าเกลียดนะครับตอนนี้ไม่มีบุก แต่จะมีรอย เหมือนรอยลักยิ้มอะไรไม่รู้ตรงนี้นิดหนึ่ง แทบมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ ไม่เห็นเลย โอเคครับ มาดูเครื่องกันนะครับ อันนี้ใส่คาบูลูกชักแต่งนะครับ ก็เครื่องก็ ไม่ดังนะครับ ก็จะมี คราบน้ำมันนิดหน่อยครับ แต่ ไม่ได้แบบ หยดเยอะนะครับ โดยรวมก็แห้งๆอยู่นะครับ ตัว เป็นชุดเกียร์โยงนะครับตัวนี้ แล้วก็กองเปลือยนะครับ มาดูท่อนะครับ ท่อปลายเมกาโฟนนะครับ คอเลื้อยแบบนี้ สวยๆเลย อันนี้จัดทรง โล่งนะครับตัวนี้ เบาะแต่งนะครับ หุ้มใหม่ ท้ายเป็นท้ายดูนะครับ ท้ายอยู่ ไฟท้ายแต่งตรงนี้ โช้คเดิมนะครับตรงนี้ ก็ ยางหลังเหมือนกันนะครับยางหลังเป็น Michelin นะครับ ขอบเป็น US Racing Boy นะครับ ดอก ยางหลังก็นี่นะครับ เหลือๆ โซ่สเตอร์นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ เป็นเกียร์โยงนะครับ แต่ง เครื่องฝั่งนี้ นะครับ รีวิวกันให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับถังก็ มีรอยตามการใช้งานนะครับ นี่นะครับ โอเคครับต่อไปมาดูเอกสารกัน เอกสารเป็น อินวอยซ์สรรพสามิตนะครับ เชียงใหม่ ตัวนี้ นะครับใบแท้มีใบรับรองด้วยนะครับ ก็มีหนังสือการซื้อขายนะครับ จากร้านต้นขั้วเลยนะครับ เจ้าของเก่ายังอยู่นะครับพาไปได้ เจ้าของร้าน เอกสารอินวอยซ์อีกนะครับตรงนี้ ครึ่งหนึ่ง ก็มาดูเลขขอเลขเครื่องกันดีกว่าครับ ขอเลขเครื่องนะครับ 2H6 นะครับตัวนี้ ไม่ได้ลบนะครับเดิมๆเลยเลขเดิมๆนะครับ ตรงในเอกสารนะครับ 2H6 ดู number แล้วก็1เลขตัวถังนะครับ 1JR 283865นะครับ ดูเลขคอนะครับ โอเคนะครับไม่ตอกนะครับคันนี้เดิมๆเลขเดิมเลย โอเคครับมาฟัง คลิปเสียงกันดีกว่า เครื่องเย็นๆนะครับตอนนี้ เครื่องเย็นๆเลย เครื่องเงียบๆนะครับตอนนี้ ไฟหน้านะครับ ไฟท้ายติดนะครับ บิดติดมือเลยนะครับวันนี้ โอเคครับผม ท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับคันนี้